สเปคกันคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้ว่าสเปค work แค่ไหน นี่นะครับเป็นสเปค เป็น ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอช มาพร้อม ram แปด นะครับ ในส่วนของการ์ดจอก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ส่วน SSD จะเป็น ห้าหนึ่งสอง ครับผม ส่วนความละเอียดจอก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ค่อนข้างโอเคเลย เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ไว้เล่นเกมนะครับ เผื่อมีคนถามว่าทำไมตัวนี้ต่างจาก TUF ตัวที่แล้ว มีอะไรที่ต่างกันบ้าง ก็จะเป็นเรื่องของ Cpu ตัวตัวเก่าเนี่ย Cpu เขาจะสูงกว่า ทำให้ราคามันโดดขึ้นไปอีก แต่ว่าตัวเนี้ยจะได้ในเรื่องของการ์ดจอ การ์ดจอจะแรงกว่านะครับ เผื่อใครรู้สึกว่าอยากได้การ์ดจอที่แรงๆไปเลยไว้เล่นเกมให้มันดีๆ เพราะว่าผมส่วนตัวผมมองว่า Cpu มันก็โอเคอยู่แล้วนะ เป็น ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด คือไม่ได้เก่าเลย นี่นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยสำหรับคนที่อยากได้โน้ตบุ๊กเล่นเกม อ่า เดี๋ยวเรามา test เครื่องกันสักสักหน่อยนะครับ อ่า เริ่มจากคีย์บอร์ดเลย ตัวนี้จริงๆผมมองว่ามันเป็นอาจจะเป็นข้อเสียนะสำหรับผม คือสีไฟมีแค่สีเดียว เป็นสีเขียวนะครับ ก็เราสามารถปรับปรับโหมดไฟได้จากตัวนี้ตัว เอฟ สี่ นะครับ เป็น Aura กดฟังก์ชัน เอฟ สี่ มันก็จะเป็นเปลี่ยนโหมดเป็น Breathing นะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันเรื่องไฟนี่อาจจะตัดไปได้เลย ด้วยความที่เน้นสเปค แต่ไม่เน้นเรื่องของฟังก์ชัน อ่า ถ้าเรากดอีกโหมดหนึ่ง มันก็จะเป็นกระพริบ อ่า ใช่ครับผม ถ้าใครอยากจะเน้นพวก อาร์ จี บี อะไรพวกนี้จริงๆ ราคา ต้องบอกก่อนตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันห้าร้อย ถ้าใครอยากได้พวกที่มันฟังก์ชันโหดกว่านี้ ผมมีเป็น Acer Nitro ห้า ตัวนั้นจะเป็นคีย์บอร์ด อาร์ จี บี คือเราสามารถปรับแต่งไฟได้มากกว่านี้ แต่ถ้าเผื่อใครอยากได้งบไม่แรงมาก แต่เล่นเกมโหดๆ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เดี๋ยวกลับมาดูเรื่องของคีย์บอร์ดกันอีกรอบนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ เป็นคีย์บอร์ดที่ผมว่าโอเคนะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากได้คีย์บอร์ดยาวเกินไป เพราะตัวนี้ตัด numpad ออก สภาพคีย์บอร์ดโอเคเลย ไม่มีปุ่มนูน นี่นะครับ ถ้าคนที่เขาใช้โน้ตบุ๊กเยอะๆเนี่ย ปุ่มมันพวกลวดลายบนปุ่มก็จะมีรอยถลอกอะไรพวกนี้ แต่เครื่องนี้ผมว่าสวยเลยทุกปุ่ม แทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูด้วยว่าปุ่มใช้ได้ทุกปุ่มไหมโอเค เรียบร้อยครับ ผม test ลองพิมพ์ พิมพ์ได้ครบทุกตัวเลย คีย์บอร์ดโอเคเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Wi-Fi นะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่เจอน้อย ถ้าเครื่องใหม่ๆนะ เครื่องที่มีประกันหรือรุ่นใหม่ๆ ผมจะไม่ค่อยเจอปัญหานี้สักเท่าไหร่ นี่นะครับ เป็น Wi-Fi เต็มทุกขีด คือถ้าเกิดสมมติ Wi-Fi มีปัญหาเนี่ย เราจะเจอมันอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าขึ้นแค่สองขีด เราเตอร์อยู่ห่างจากเครื่องไม่ไกลมาก แต่รับสัญญาณได้ไม่ดีอะไรพวกนี้ เล่นแล้วหลุดตลอด ซึ่งปกติผมต้องเช็คให้ละเอียดเลย มันมีบางล็อตที่ผมเอาเข้ามาคีย์บอร์ดมีปัญหา ก็เลยต้องใส่เป็นพวก ยู เอส บี รับสัญญาณเพิ่มเติมเข้าไป ถึงจะแก้ปัญหานั้นได้ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของลำโพงนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสลำโพงให้ให้ฟัง ว่าลำโพงมีเสียงแตกหรือแตกหรือว่า เดี๋ยวผมจะเทสลำโพงให้ฟังนะครับ ว่ามันมีปัญหาอะไรไหมครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเทสลำโพงนะครับ ว่าลำโพงเสียงโอเคไหม มีแตกหรือมีเสียงจี่อะไรไหมนะครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old degenerate.
เสียงโอเคดีนะครับ ลำโพงไม่แตก เสียงไม่จี่เลย แต่ถ้าเผื่อความความคิดส่วนตัวผมนะ ผมว่าไอตัวทับที่เป็นอีกตัวตัวก่อนหน้านี้ที่เป็น เอ สิบห้า ผมว่าลำโพงดังกว่านี้นะ แต่ถ้าเผื่อใครไม่ซีเรียส เพราะส่วนใหญ่คนเราเล่นเกมก็น่าจะใส่หูฟัง gaming กันอยู่แล้ว อาจจะไม่ซีเรียส แต่ถ้าเผื่อคนที่เอาไปบางจังหวะ ดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้ มันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ แต่ว่าเชื่อมพวกลำโพงบลูทูธก็น่าจะได้อรรถรสที่ดีกว่า ต่อมาจะเป็นการ test กล้องนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยเป็นข้อเสียของเครื่องนี้นะ ไม่มีกล้อง ไม่มีเว็บแคมเลย ปกติจะมีเว็บแคมอยู่ด้านบน แต่ว่าตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะครับ อืม เน้นขอบบางสวยๆ ต่อมาจะเป็นส่วนของการ test พอร์ต ยู เอส บี นะครับ จะ test ให้ดูว่า ยู เอส บี ใช้งานได้ปกติไหมอ่าฝั่งขวา detect แล้วนะครับ อ่า สอง สองช่องฝั่งขวาใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของฝั่งซ้าย อ่า อ่า ขึ้นปกตินะครับ แต่ผมยังไม่ได้ present เรื่องพอร์ตเลย นี่นะครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็จะมีช่องเสียบอะแดปเตอร์ พอร์ต แลน เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เป็น ยู เอส บี ตัวนี้จะเป็น Type Type C นะครับ แล้วก็ช่องหูฟังไมโครโฟน อ่า เดี๋ยวในส่วนของฝั่งขวาก็จะมีเป็น ยู เอส บี สองช่องนะครับ แล้วก็มีเป็นรูระบายความร้อน รูระบายความร้อนจะมีฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย แล้วก็ด้านหลัง เรื่องความร้อนตัวนี้ไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่าผมมองว่าตัวนี้มีพัดลมช่องระบายความร้อนได้โอเคเลย เดี๋ยวจะลองเสียบที่ชาร์จให้ด้วยนะครับ ว่าชาร์จได้ปกติไหม แบตเตอรี่ยังโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้ผมลอง test แล้วอยู่ได้ สองชั่วโมงกว่า แต่จริงๆมันก็ต้องอิงกับการใช้งานว่าเราไปใช้งานพวกอะไร ถ้าเล่นเกมมันก็จะกินแบตพอสมควรเลย นี่นะครับ ชาร์จไฟเข้าปกติ โอเค อันนี้เป็นการแนะนำเครื่องเบื้องต้นประมาณนี้ให้ดูสภาพการใช้งานการ test อุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมจะเป็นการ test พวกเกี่ยวกับ สาม ดี Mark แล้วก็ test เกมให้ดูกันนะครับ ว่าตัวนี้เล่นเกมแล้วมัน frame rate อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม อ่า เดี๋ยวต่อมาก็จะเป็นการทดสอบ ทรี ดี Mark กันนะครับ เอาไว้ให้ดูผลเปรียบเทียบ พอดีว่าทุกเครื่องผมจะพยายาม test ตัวนี้เพื่อให้สามารถมีคะแนนไว้เปรียบเทียบในการตัดสินใจซื้อได้นะครับ เพราะว่าคะแนนพวกนี้มันก็จะมีผลในส่วนของ ซี พี ยู การ์ดจอแล้วก็ ram ด้วยนะครับ เผื่อหลายๆคนแบบมีสองตัวเลือกแล้วไม่รู้ว่าตัวไหนแรงกว่ากันก็ดูผลคะแนนตัวนี้ก็ได้ เอาไว้เป็นประกอบการตัดสินใจ อันนี้ผมก็จะ อันนี้ผมก็จะต่ออะแดปเตอร์ไว้นะครับ เพราะถ้าไม่ต่ออะแดปเตอร์มันจะเป็นโหมด Eco ประหยัดแบต ซึ่งถ้าเผื่อพอเรามา run ในพวกนี้คะแนนมันก็จะไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ ผมก็เลยต่ออะแดปเตอร์ให้มีไฟเลี้ยงทำงาน
รวมเป็นระดับ High หมดเลยนะครับ เอฟ พี เอส อยู่ที่ หกสิบสาม หกสิบสี่ ไม่ต่ำกว่านี้เลย เราลองไปดูกันดีกว่าว่าจะกระตุกกันไหม นี่วิ่งได้เลยครับ ลื่นไหลไม่กระตุกสำหรับตัว ASUS TUF ตัวนี้ นะครับ ตอนนี้ frame rate เราเข้าป่ามาปั๊บ เอฟ พี เอส ขึ้นมา เจ็ดสิบ ยังถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้ดูน่าเกลียดมาก ถือว่าลื่นใช้ได้เลยนะครับ ตัว ASUS TUF อ่ะ เราลงไปดูน้ำกันดีกว่า นี่นะครับ นี่อยู่ใต้น้ำคือ เอฟ พี เอส ได้ประมาณ แปดสิบ เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเวลาเราเล่นเกมระดับเกม ARK หรือเกมที่มีกราฟิกใกล้เคียงกันนี่โอ้ได้สบายเลยครับ อ่ะ เราไปดูเกมต่อไปกันดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้มาอยู่ในเกมที่สองแล้วนะครับ เป็นเกม จี ที เอ V Serve Online ปกตินะครับ ตอนนี้ตัวในเกมมีฝนตกนะครับ เอฟ พี เอส อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด อ่ะ อย่างแรกเรามาดูกราฟิกกันก่อนดีกว่า ตอนนี้ปกตินะครับ การเซตหน้าจอ Full Screen หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี ป่ะ มาดูอย่างแรกก่อนเลยครับ Setting ทุกอย่างเป็น Very High อ่ะ อันไหนยังไม่ Very High Very High หมดเลย Soft อ่ะ เป็น Very High Very High นี่ อ่ะ โอเค คราวนี้เราปรับกราฟิกทุกอย่างเป็น Very High เอฟ พี เอส ก็ยัง ห้าสิบเก้า หกสิบ อ่ะ ตอนนี้ในเกมฝนตกด้วย เอฟ พี เอส ยังถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ อ่ะ เราไปลองขับรถเล่นกันดีกว่า โอเคครับ เอฟ พี เอส ลื่นไหลใช้ได้เลย สำหรับตัว ASUS TUF ตัวนี้นี่เล่นได้สบายเลย หลายเกมเลยครับตอนนี้ คือถ้าลังเลอยู่ว่ากลัวจะเล่นไม่ได้นี่เลยครับ อย่าง อย่างน้อยๆนี่ จี ที เอ มี ไฟว์ เอ็ม เล่นได้แน่นอนละอืม นะครับ ตอนนี้ เอฟ พี เอส ยังอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ปลาย ยังไม่ถึง หกสิบ เลย เรามาลองเล่นระเบิดกันหน่อยดีกว่า ว่ามันจะได้เท่าไหร่ อื้อหือ แทบ เอฟ พี เอส แทบไม่ขึ้นเลยนะ